มาตามกันต่อใน อี พี น้องโยดานะฮะนั่นก็คือ อี พี ที่ เก้า นั่นเองนะเพื่อนๆนะที่มีพริตตี้สาวนะครับถูกโกง ไอ ดี เกม FreeFire ด้วยมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะมีคนร้ายไอ เนี่ยครับผมทักเข้ามาในเพจของ GAZ X ทู เพื่อที่จะขอคืนเงินให้กับน้องโยดาแล้วนะทุกคนนะถ้าเองแบบคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆอ่ะเองเปิดหน้าคุยกับพี่ได้ไหมคือเองต้องทำให้พี่มั่นใจว่าเองอ่ะจะไม่ไปทำอย่างเงี้ยกับใครอีกเว้ย
ก็ขอโทษนะครับ ถ้าไปทำไปเกรียนไปโกงอะไรใครไว้ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
สาบานได้ปะ
ก็ได้ได้พี่
สาบานให้อะไรวะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้หญิงเนี่ยอยู่ในกลุ่มเกม Free Fire รอดูได้เลยถ้ามีคนประจานผมพี่แจ้งจับแจ้งอะไรก็ได้ผมยอมทุกอย่างเลยจริง
มันมีความหนักใจมีความลำบากมีความเหนื่อยในการทำพวกนี้ยากมากๆนะแล้วมันก็มีคนที่เขาไม่ชอบเรามีคนที่มาด่ามีคนที่มาคอมเมนต์ว่าเราเสียหายหายมีคนว่าเราสร้างกระแสมีคนว่าทำเพื่อยอดไลค์โอเคแหละคือยอดไลค์เนี่ยเราก็ดีใจโอเคแหละสร้างกระแสเนี่ยมันก็เป็นกระแสที่ทำให้มีคนติดตามเรามากขึ้นแต่มันก็เป็นสิ่งดีๆที่เราจะทำเพื่อสังคมได้นะครับทุกคนมันเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการที่จะต้องมาตามล่ามาทำนั่นนู่นนี่เพื่อใครคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องของเราอะฮะโอ้ยมันเหมือนมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นะเด้อสู่เด้ออย่ามาค้าแต่เบิงยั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 งอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมอะกดเอาละครับทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAZ X ทู นะครับมาตามกันต่อใน อี พี น้องโยดานะฮะนั่นก็คือ อี พี ที่ เก้า นั่นเองนะเพื่อนๆนะที่มีพริตตี้สาวนะครับถูกโกง ไอ ดี เกม FreeFire ด้วยมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินคดีเราได้ไปแจ้งความเราได้นำเรื่องนี้นะฮะไปร้องเรียนกับทางศูนย์บริการโทรศัพท์แล้วก็ให้ทำการเช็คที่อยู่รวมถึงตอนนี้นะครับผมก็รู้บ้านของคนร้ายแล้วแต่ผมจะยังไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆของคนร้ายให้กับทุกๆคนได้ทราบนะฮะเนื่องจากว่ามันมีผลกับคดีแต่ตอนนี้ครับทุกคนนะฮะมันมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นซึ่งตอนนี้นะฮะทีมงานของผมนะฮะทักมาหาผมเมื่อสักครู่นี้เลยบอกกับผมว่าตอนนี้นะครับมีคนร้ายไอซิริวัตรเนี่ยครับผมทักเข้ามาในเพจของ GAZ X ทู เพื่อที่จะขอคืนเงินให้กับน้องโยดาแล้วนะทุกคนนะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าหลังจากที่เราลงคลิปไปไม่กี่สัปดาห์นะฮะคือเรื่องนี้เราทำกันมาประมาณสองเดือนละต้องบอกอย่างนี้ทุกคนนะต้องเข้าใจก่อนว่ากระบวนการในการตามล่าจับโจรเนี่ยมันก็มีระยะเวลาของมันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บแล้วในวันสองวันจะสามารถจับได้เลยน้องๆหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะลงตามเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ไม่ได้ตามนะฮะเราตามกันตลอดเราทำงานกันอย่างหนักตามกันอย่างแบบสุดชีวิตมากๆเพื่อให้ได้ความถูกต้องกลับคืนมาแล้วก็ทวงเงินทวงสิทธิ์ที่ควรจะได้กลับคืนสู่ผู้เสียหายนะครับยังไงน้องๆอดใจรอหน่อยรวมไปถึงพี่กัตเองก็อยากจะให้น้องๆนะฮะแชร์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์ให้ถึงเป้าที่เราตั้งเอาไว้นะครับพี่กัตก็สัญญาว่าจะลงคลิป อี พี ต่ออย่างแน่นอนไม่มีเบี้ยวนะครับทุกคนครับแต่ว่าอาจจะต้องรอหน่อยแค่นั้นเองนะครับทุกคนครับสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่เก้านะฮะให้ปิดคลิปนี้ก่อนกลับไปดู อี พี เก้า ก่อนนะครับเดี๋ยวจะดู อี พี นี้ไม่รู้เรื่องมาเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะฮะใน อี พี นี้เลยนี่เลยครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวพี่จะให้ดูที่หน้าจอพี่กัตนะครับ อี พี เก้ ก้า ณวันนี้จากที่เราลงคลิปไปนะฮะมีคนดูอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าคนนะครับแล้วก็ทีมงานพี่แก๊สได้ส่งข้อมูลมานะครับนี่เลยนะฮะว่านี่นะฮะไอ้ศิริวัฒน์เลยนะครับทักพี่แก๊สครับผมอยากดูอยากคุยกับผู้หญิง EP เก้า หน่อยจะติดต่อคืนเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมก็เลยบอกว่าให้ทีมงานผมเนี่ยติดต่อไอ้คนร้ายคนนี้กลับไปเลยแล้วก็เดี๋ยวนัดเข้ามาเพื่อที่จะมาคุยมาเจรจาใน Discord บอกเลยนะครับว่างานนี้พี่เล่นมันหนักแน่ๆสุดท้ายปลายทางนะครับผมจะเป็นยังไงเรื่องนี้จะเดือดแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อใน Discord นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่คนร้ายนะครับยอมมอบตัวแล้วก็ส่งข้อความมาให้กับทีมงานพี่แก๊สนะฮะมีข้อความยังไงบ้างนะเพื่อนๆนะคือตอนนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าเพื่อนๆในกลุ่มของมันนะฮะแล้วก็รวมถึงที่บ้านมาน่าจะรู้เรื่องที่มันเนี่ยไปโกงเงินมาแล้วนะฮะแล้วก็คือมีความเป็นไปได้สูงมากที่หลังจากที่คลิปล่าสุดออกไปนะครับอย่างที่เราได้แจ้งกันไว้คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการดำเนินการหลังจากที่เราลงคลิปไปนะฮะเยอะมากๆแต่ด้วยความที่เราเองไม่สามารถที่จะนำคลิปอัพลงต่อได้เนื่องจากว่ามันมีผลกับรูปคดีพี่แก๊สเองนะครับได้มีการติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รู้ที่อยู่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะมีการโทรไปติดตามผลคดีกับทางครอบครัวก็เป็นได้นะครับรวมถึงนะฮะเราได้ติดต่อไปทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะดูตำแหน่งที่ตั้งของการใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วยนะครับทุกคนทำให้คนร้ายเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าต้องยอมมอบตัวด้วยจำนวนด้วยหลักฐานที่เรามีอยู่นะครับเพื่อนๆครับนี่นะฮะมันก็บอกว่ามันคุยกับเพื่อนๆแล้วนะทุกคนนะผมคุยกับเพื่อนผมแล้วผมว่าผมเลิกแล้วเรื่องนี้เอาจริงๆผมสารภาพเลยเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยโกงคนมาเยอะมากแต่โกงแค่รหัสนี่ผมกลับตัวแล้วจริงๆครับ
ชิคเดลโยสวัสดับบุ้มบิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจแก๊ส X ทู น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุยเจอกันได้ที่เพจแก๊ส X ทู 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 แล้วเจอกันนะครับ เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจ GAZ X ทู และแก๊ง X ทู ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X ทู นำโดยพี่ BIKII X ทู อูจุน X ทู GUTUX X ทู และพี่แก๊ซ X ทู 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 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X ทู กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจ GAZ X ทู
คือมันอันนี้ที่มันส่งมานี่คือหลักฐานว่ามันเนี่ยมีการซื้อขาย ไอ ดี อย่างสุจริตแล้วก็ไม่ได้โกงใครแล้วในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเหมือนกลับตัวกลับใจแล้วนะครับทุกคนครับนี่นะฮะซื้อขายล่าสุดผมก็ซื้อขายรหัสอย่างถูกต้องเหมือนกับประมาณว่ามีหลักฐานประมาณว่าช่วงหลังมาเนี่ยมันไม่ได้โกงแล้วนะทุกคนนะแล้วก็มีข้อความว่าขอโทษนะครับที่ผมเนี่ยเคยโกงดูท่าทางแล้วน่าจะเด็กน้อยครับทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นเด็กไม่ได้จบง่ายๆแล้วครับทุกคนครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีการเลิกบล็อกไอ้คนร้ายคนนี้นะครับเพราะว่าคือผมมองว่าการพูดคุยกับไอ้คนร้ายคนนี้ไม่เกิดประโยชน์เราเลยทำการบล็อก Facebook แล้วก็บล็อกข้อความของคนร้ายคนนี้หลังจากที่เกิดเหตุนะเพราะว่าพี่แกค่อนข้างมีหลักฐานแล้วก็ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยชัดเจนแล้วก็เยอะเพียงพอต่อการที่จะจับตัวคนร้ายรายนี้แล้วเราก็เลยไม่ ต้องการที่จะเจรจาแล้วก็ไม่ต้องการที่จะพูดคุยกับคนร้ายต่อพี่ก็เลยทำการบล็อกไปแล้วนะฮะนี่เพิ่งปลดบล็อกนะครับแล้วก็มาคุยกันต่อว่าเนี่ยคนร้ายก็บอกว่ามันจะยอมจ่ายเงินคืนให้กับน้องโยดานะครับนี่นะครับพี่ไอ้ก็ดึงกลุ่มเข้ามาละพี่กันบอกเลยนะครับว่างานนี้เนี่ยเอาจริงๆเลยนะต่อให้มันจะคืนเงินให้กับน้องโยดานะครับแต่มันก็ยังมีคดีอื่นๆที่ยังพัวพันแล้วก็ยังมีผู้เสียหายที่ถูกคนร้ายรายนี้นะครับผมโกงเงินอีกจำนวนมากเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่แกคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่การที่จ่ายเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทแน่นอนมันยังมีเรื่องคดีความนะฮะที่เราไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนหน้านี้ในคดีน้องโยดาด้วยนะครับแล้วก็คดีพวกนี้หลังจากแจ้งความแล้วเนี่ยบอกตรงๆว่าการที่เราจะทำให้คดีมันยุติลงได้ตำรวจไม่ดำเนินคดีต่อเป็นเรื่องที่ยากแล้วนะครับยากแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับคนร้ายก่อนตอนนี้นะครับทุกคนนะถึงเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วคนร้ายเนี่ยโอนเงินมา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเฮ้ยมันคืนจริงว่ะทุกคนนะแสดงว่ามันน่าจะมอบตัวชัวร์ๆละแล้วก็น่าจะนี่นะครับผมสิริวัฒน์นะครับทุกคนนะโอ้โหเอามาคุยกันหน่อยเว้ย ตึงนะตึงอะดิกูบอกแล้วกูบอกแล้วครับว่า GAZ X ทู เนี่ยของจริงครับน้องๆพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับน้องๆครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอออ่าสิริวัฒน์เองชื่ออะไรวะ
ชื่อแกมครับ
ชื่อแกมใช่ป่ะเออแกมพอดีอย่างนี้คือพี่อ่ะเอาเบอร์โทรศัพท์เองแล้วก็เอาเรื่องของโยดาไปไปแจ้งความแล้วก็ดำเนินเรื่องกับทางเครือข่ายโทรศัพท์ด้วยประเด็นต่อมาคือมันมันไม่ได้จบแค่เองคืนเงินไงพี่อยากจะมั่นใจว่าเองเนี่ยจะไม่ไปโกงใครอีกแล้วพี่อ่ะจะไปถอนแจ้งความแล้วก็ยุติการดำเนินคดีให้ตอนนี้พี่อยากได้ให้เองแบบบอกอะไรให้พี่มั่นใจอ่ะว่าแบบเฮ้ยเองจะไม่แบบทำอะไรแบบนี้อีกอ่ะพี่จะมั่นใจได้ยังไงวะเองอายุเท่าไหร่วะ
สิบเจ็ดอ่ะ
สิบเจ็ดปีคือถ้าเองแบบคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆอ่ะเองเปิดหน้าคุยกับพี่ได้ไหมคือเองต้องทำให้พี่มั่นใจว่าเองอ่ะจะไม่ไปทำอย่างเงี้ยกับใครอีกเว้ยเองคิดอะไรของเองอยู่วะทำไมเองไปทำอย่างนั้นวะแกม
พี่ต้องรู้ ไม่รู้อ่ะพี่ผมมีคนชวนผมนี่แหละ
คือคิดว่าแบบจะแบบมันจะไม่เป็นไรแบบหน้ามืดตามัวเห็นแก่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอวะ
ตอนนั้นน่ะคิดอย่างนั้นตอนนี้ผมเลิกแล้ว
แล้วอะไรทำให้เองเปลี่ยนใจวะเอาจริงๆขอตรงๆ
เออเพื่อนเพื่อนครับ
ก็คือเพื่อนดูคลิปพี่ถูกต้องปะ
ไม่คือเพื่อนมันทักมาหาผมมันรู้ไงทีแรกมันรู้อยู่แล้วมันรู้อยู่แล้วว่าผมเคยเนี่ยอย่างนั้นแหละแล้วมันก็ทักมาหาผมว่ากลับตัวเหอะผมก็โอเคผมก็คุยกับมันนะผมก็คุยกับมันว่าโอเคเดี๋ยวผมแคปให้ดู
แกมอยู่จังหวัดอะไรวะแกม
นครปฐมครับ
ยังเรียนอยู่ปะ
ไม่เรียนแล้วพี่
ก็คือจบมสามเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เนี่ยพอมันทำแบบเนี้ยกูก็ใจอ่อนอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยพี่
อันนี้ก็คือคุยกันวันอังคารถูกต้องปะ
ใช่พี่
ก็คือเมื่อสองวันที่แล้ว
ใช่ใช่แต่เลิกก็เลิกนานแล้ว
อืม
เลิกมาเป็นเดือนแล้วพี่
อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนกับเองกำลังจะบอกว่าแบบหลังๆมาคือเองไม่ได้คือเลิกโกงมานานแล้วก็คือซื้อขายอย่างสุจริตถูกต้องปะ
ใช่ พี่มีหลักมีหลักฐานมีหลักฐานซื้อขายธรรมดาเลยเดี๋ยวผมเปิดแชร์ให้ดูกันนะ
อื
อ่าคนนี้คนนี้อันนี้อันอันอันนี้กลางอะพี่อันนี้คือผมซื้อรหัสเขา
อ่ะโอเคโอเคอ่ะสรุปว่าเองกำลังจะพยายามทำให้พี่เห็นว่าเองเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแล้วก็เลิกทำนิสัยแย่ๆคือไปโกงเขาแล้ว
ครับผม
คลิปพี่เองดูยังวะ
ดูแล้วพี่
เพื่อนๆว่าไงอะ
มันก็บอกน่าเลยพี่กลับตัวเถอะ
เอาตรงๆนะเว้ยเรื่องเนี้ยมันพี่ไม่ได้ถูกโกงเว้ยแต่ว่าพี่ก็รู้คือพี่ทำทำอะไรอย่างนี้มาเยอะมากพี่ก็รู้สึกแบบหงุดหงิดแล้วก็ไม่พอใจบางทีก็โกรธตัวเองนะเว้ยว่าแบบเนี่ยพอแบบ เชี่ยแม่งเอาอย่างนี้ดีกว่าโยดาว่าไงอ่ะเนี่ยถ้าเขากลับตัวกลับใจจริงๆแล้วเนี่ยเขายอมเปิดหน้าคุยขนาดเนี้ยแล้วเขาก็โอนเงินคืนแล้วอ่ะพี่คงคงตอบไม่ได้ว่ะว่าพี่จะให้อภัยเองไหมแต่คือคือพี่ไม่ได้ถูกโกงเองเข้าใจปะ
ครับ
ค่ะ
เออน้องโยดาเป็นคนเสียหายไงเองลองคุยกับเขาดูดิเองลองบอกอะไรกับเขาบ้างดิอะ
ก็สำหรับหนูที่จะบอกพี่นะคะก็ก็เสียใจที่แบบคนแบบคนคนหนึ่งที่เขาแบบตังค์ไม่เยอะแบบหนูเนี่ยเอาตังค์ไปซื้อรหัสเขาก็อยากเล่นรหัสนะคะพี่ใช่ไหมใช่แล้วถ้าบางคนถ้าแบบเขาขอตังค์พ่อแม่มาอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบเดือดร้อนมากกว่าหนูอะไรเงี้ยใช่หนูก็ไม่อยากให้พี่ทำกับใครอีกเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ทำกับหนูแค่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ใช่
ประเด็นคือโยดาเอายังไงอะโยดาจะให้อภัยเขาไหมอะคือเอาตรงๆตอนเนี้ยพี่พี่ก็โอเคกับมันนะนะเอาจริงๆเลยตอนแรกพี่ก็โกรธพอสมควรพี่ก็หัวร้อนพอสมควรพี่ก็ตัดสินใจว่าพี่อะจะไม่ให้อภัยเองเว้ยน้องแกมแต่คือด้วยความที่เองก็แสดงให้พี่เห็นว่าเองก็เปิดหน้ามาคุยกับพี่แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจในในแบบสิ่งที่เองกำลังพยายามทำอยู่มันแสดงให้พี่เห็นว่าเองจะเปลี่ยนตัวเองจริงๆอะสำหรับพี่นะพี่ก็โอเคแต่ทีเนี้ยโยดาพี่ไม่รู้ยังไงวะเขาเป็นคนถูกกระทำมาดิโยดายังไงอะครับ
ครับ ครับ
หนูก็ใจอ่อนไปพี่หนูตอนแรกหนูโกรธเขาหนูแบบโอ้ยขอสักทีเถอะอะไรเงี้ยแต่พอเขาพูดอย่างนี้ก็แบบก็เหมือนถ้าเขายอมปรับตัวจริงแล้วก็ต้องแบบต้องให้โอกาสเขาอะค่ะพี่
คือ ใช่ไหมเออพี่ก็ดีใจที่น้องโยดาก็ก็แบบเลือกที่จะให้โอกาสคนคนหนึ่งว่ะเอาจริงๆนะเว้ยน้องแกมคือพี่กะจะใส่เองเต็มมากเลยนะพูดจากใจเลยตกลงกับน้องโยดาว่ายังไงก็แล้วแต่เรื่องเนี้ยสุดซอยไปลงพงลงพักไปเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยได้ข้อมูลทุกอย่างมาแทบจะครบถ้วนเลยอะครับคือพี่ก็ไม่รู้เนาะน้องแกมเอ้ยพี่ให้อภัยเองได้ว่ะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นๆเขาจะยังไงว่ะ
ใช่
และไอ้คนที่ขึ้นแบ็คลิสต์ผมอะใน Google อะคือไอ้คนนั้นอะทีแรกอะผมไม่ได้ตั้งใจจะบิดมันเลยเว้ยคือมันคุยมันคุยกับผมทีแรกมันคุยดีมาหลังๆผมบอกว่าผมบอกว่าอย่าเพิ่งโอนนะรอก่อนรหัสมันยังไม่พร้อมแล้วมันแล้วมันพูดกวนตีนใส่ผมแล้วมันก็โอนมาแล้วมันก็บอกรหัสอะรหัสอะรหัสอะผมก็เลยไม่คุยกับแม่งเลยแล้วสุดท้ายผมก็โอนตังคืนมันแต่แม่งก็เสือกมาเอาแบ็คลิสต์ออกให้ผมด้วยอันนี้พี่โทรไปถามมาได้เลยว่าผมมาโอนคืนจริง
เออทีเนี้ยมันประเด็นคือเองไปทำกับใครไว้กี่คนวะทีเนี้ยประเด็นคืออันเนี้ยเรื่องเนี้ยเรื่องพี่อาจจะจบไงแต่ประเด็นต่อมาคือเรื่องของคนอื่นเองจะทำยังไงวะทีเนี้ยแกมเองเองจะเอายังไงต่อจากนี้ไปวะ
นั่นน่ะสิ
กี่คนวะ
โอ้มันตั้งแต่ยังยังไม่ขึ้นปีใหม่อะพี่
โอ้โหเชี่ยไอ้แกมเอ้ยแล้วแกมจะทำยังไงวะแกมจะโอ้โหเฮียแกมแม่งมันเยอะหลายคนมากเลยอะแกมใช่ไหม
ใช่พี่เยอะเยอะเยอะมาก
คือเอาจริงแกมอะแม่งในแบ็คลิสต์ใน Google แม่งเยอะมากพี่ไป search ไปดูข้อมูลมาแล้วเยอะมากในเพจหลายๆเพจแม่ง
ใช่เหรอเยอะเลยพี่
เยอะดิเยอะมาก
เอาจริงๆผมโกงไม่ถึงไม่ถึงสิบห้าหรือยี่สิบคนหรอกพี่แล้วบางคนนะผมคุยผมคุยหมดแล้วรวมๆทั้งหมดตอนเนี้ยที่ยังไม่ได้คุยก็ไม่ถึงสิบคนอ่ะ
อืม อืมโอเคอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าว่ะเรื่องของคนอื่นอ่ะพี่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตในการจัดการในการเคลียร์ให้มันจบแล้วกันเนาะแกมเนาะส่วนเรื่องของพี่อ่ะเอาเป็นว่า
ครับ
พี่นึกถึงใจเขาใจเราสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ในชีวิตแกมอ่ะมันคือคือคลิปมันออกไปแล้วอะเนาะ
ใช่พี่
อืมพี่อ่ะให้อภัยตอนนี้โยดาก็ให้อภัยแต่พี่ไม่มั่นใจว่าคนอื่นๆจะยังไงนี่คือสิ่งที่แกมจะต้องเผชิญมันจะเป็นบทเรียนของชีวิตแกมซึ่งแกมไม่อาจที่จะหนีมันได้เอาอย่างนี้ดีกว่าโทษของกฎหมายอ่ะพี่ยกให้กูยกให้โอเคปะ
ครับ
เออแต่โทษในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ยที่เองจะต้องมารับกรรมที่เองเป็นคนทำอ่ะมันคือสิ่งที่หลายๆคนเขาอาจจะไม่ได้อภัยเองเองก็ต้องยอมรับในสิ่งนี้เองเข้าใจใช่ไหม
ครับ
ก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนชีวิตพี่ก็ภาวนาให้เองกลับตัวกลับใจได้ชีวิตจะได้ดีขึ้นเพื่อคนที่เขารักเองเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่เพื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เองรักแล้วกัน
ครับ
น้องโยดามีอะไรจะพูดไหมครับ
ก็อย่างที่หนูบอกไปตอนแรกว่าแบบอย่าไปทำกับใครเขาอีกถ้าแบบพร้อมจะปรับตัวจริงๆหนูว่าทุกคนพร้อมให้อภัยแหละค่ะพี่
ตอนนี้พี่ว่าให้แกมขอโทษทุกคนดีกว่าขอโทษสังคมขอโทษทุกๆคนที่เขาแบบอยู่ตรงเนี้ย
ก็ขอโทษนะครับถ้าไปทำไปเกรียนไปโกงอะไรใครไว้ผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
สาบานได้ปะ
ก็ได้ได้พี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้หญิงเนี่ยอยู่ในกลุ่มเกม
สาบานให้อะไรวะ
FreeFire รอดูได้เลยถ้ามีคนประจานผมพี่แจ้งจับแจ้งอะไรก็ได้ผมยอมทุกอย่างเลยจริง
โอเคทุกคนครับคือพี่เข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่ดูอยู่นะเว้ยแต่คือพี่แกก็อยากให้ทุกคนน่ะให้อภัยใครก็แล้วแต่ที่เขาทำผิดพลาดด้วยวัยด้วยอายุด้วยอ่ะเพื่อนๆมันคือทุกคนถ้าเกิดยังไม่ถึงคือพี่แกน่ะมีอายุขนาดนึงอะมีอายุขนาดนึงที่พอเราผ่านตรงนั้นมาแล้วอ่ะเราเข้าใจอ่ะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องๆจะเข้าใจหรือเปล่าแต่ก็ขอให้น้องๆเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสใครสักคนหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองอ่ะเราก็เชื่ออย่างนั้นเราก็ภาวนาอย่างนั้นเป็นกำลังใจให้กับน้องแกมแล้วกันเนาะ
ครับ
อย่างนั้นก็ถือว่าน้องโยดาได้เงินคืน หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็เราก็จับตัวคนร้ายได้รวมถึงน้องแกมเองก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยอย่างนั้นก็จบกันแค่นี้เนาะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพี่คุยกับโยดาต่อเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลค่ะพี่แก๊ส
เออเครียดว่ะน้องโยดา
พี่หนูใจอ่อน
พี่ก็เครียดเหมือนกันโยดาเอาจริงๆนะเว้ยพี่ก็เชื่อว่าน้องๆไม่เข้าใจว่ะแต่พี่เชื่อนะว่าเขาไม่ทำโยดาเชื่อปะ
หนูเชื่อค่ะ
คือมันเปิดหน้าขนาดนี้โยดาเห็นหน้ามันเลยอ่ะไอ้นี่คือคนที่โกงมันเลยอ่ะคือคนที่โกงโยดาเลยอ่ะพี่ก็เชื่ออย่างนั้นว่ามันไม่ทำอีกว่ะเราก็คงได้แต่ภาวนาเนาะเราก็คงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้จะทำอะไรอ่ะก็ดีใจกับโยดาด้วยนะครับที่ได้เงิน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แก๊ส
หนึ่งพันแปดร้อย บาทคืนพี่ก็ขอบคุณที่โยดาเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกๆคนฟังแล้วมันเป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือน้องโยดาพี่ดีใจมากๆนะเว้ยดีใจมากๆดีใจมากๆจริงๆตอนนี้น้ำตาจะไหลแล้วที่สามารถที่จะช่วยน้องโยดาได้แล้วก็เอาเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทที่โยดาเสียไปถูกโกงไปคืนกลับสู่น้องโยดาได้ขอบคุณทุกๆคนคนดูเหมือนกันที่ให้โอกาสพี่แก๊สได้มาช่วยมาทำตรงนี้ขอบคุณที่น้องๆทุกคนสนับสนุนพี่แก๊สถ้าเกิดไม่มีคนกดแชร์ไม่มีคนกดไลค์ยอดวิวไม่ดีพี่แก๊สอาจจะไม่มีกำลังใจในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆต่อจากนี้อีกก็ได้คือการทำแบบนี้น้องโยดาพี่จะเล่าให้ฟังมันมีความหนักใจมีความลำบากมีความเหนื่อยในการทำพวกนี้ยากมากๆนะแล้วมันก็มีคนที่เขาไม่ชอบเรามีคนที่มาด่ามีคนที่มาคอมเมนต์ว่าเราเสียหายหายมีคนว่าเราสร้างกระแส
ค่ะ ค่ะ
มีคนว่าทำเพื่อยอดไลค์โอเคแหละ คือยอดไลค์เนี่ยเราก็ดีใจโอเคแหละ สร้างกระแสเนี่ยมันก็เป็นกระแสที่ทำให้มีคนติดตามเรามากขึ้น แต่มันก็เป็นสิ่งดีๆ ที่เราจะทำเพื่อสังคมได้นะครับทุกคนมันเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อย กับการที่จะต้องมาตามล่ามาทำนั่นนู่นนี่เพื่อใครคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องของเราอะฮะ
เข้าใจค่ะ
เออพี่แกก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนนี่คืออยากจะมาระบายนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณคนดูด้วยที่สนับสนุนพี่แก๊สแล้วก็คอยให้กำลังใจในการทำคอนเทนต์ในทุกๆคอนเทนต์ที่พี่แก๊สถ่ายคลิปออกไปอ่ะก็เรื่องราวของเราก็น่าจะจบกันประมาณนี้น้องโยดาเนาะ
ค่ะพี่แก๊ส
โอเคครับงั้นโยดามีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับ
อยากให้น้องๆที่ดูคลิปหรือว่าคนที่ดูคลิปอยู่แบบจะซื้อขายอะไรก็แนะนำให้กลางดีกว่าค่ะ
อืม
ไปกลางปลอดภัยที่สุดเพื่อแบบ safety ตัวเอง แล้วก็อย่าเห็นแก่ของราคาถูกแบบพี่ แล้วก็แบบหน้าตาอันหล่อเหลาของคนขายนะคะใช่แล้วก็ขอบคุณพี่แก๊สที่แบบเสียสละเวลามาช่วยหนู แล้วก็ช่วยตามเรื่องทุกอย่างแบบขอบคุณมากจริงๆค่ะพี่แก๊ส
ยินดีเลยครับ ยินดีเลยเราถือว่าเราเป็นพี่น้องกัน น้องโยดาก็เป็นหนึ่งคนที่มาทำให้พี่แก๊สมียอดวิว แล้วก็เป็นหนึ่งคนที่มาติดตามพี่แก๊สก็ขอบคุณโยดาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โอเค ต่อจากนี้ไป <laughs> มีอะไรให้ช่วยเหลือ บอกพี่แก๊สได้ โอเคป่ะ
ได้ค่ะพี่แก๊ส
โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe Facebook YouTube ไอ จี นะครับผมแล้วเราไปตามมันต่อใน อี พี หน้า อี พี หน้าโจรจะเป็นยังไง เราจะจับโจรกันได้ไหม เดี๋ยวไปตามมันต่อ ไปครับทุกคนนะ let's go